มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่แม่นมื้อนี้ต้องบอกว่าคลิปนี้จะพามาใส่แผ่นพื้นเนาะจ้า คอกหมูที่สร้างเสร็จแล้วเนาะจ้า จะมีแผ่นสุดท้ายที่ต้องใส่แบบนี้เลยจ้าทุกคน ทุกห้องเลยจ้า บ่รู้ว่าเขาเปิดไว้ให้เฮาใส่เองหรือแนวใดก็บ่รู้จ้าทุกคน เป็นทุกห้องเลย เฮาก็เลยต้องมาใส่พื้นเองจ้า เนื่องจากว่าวันพุธนั่นก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นคลิปเมื่อวานตอนบ่ายเด้อจ้า ก็เลยได้มาใส่พื้น เพราะว่าวันพุธนี้จะมีการย้ายหมูน้อยขึ้นมาไว้ห้องนี้ก็สิเต็มทุกห้องพอดีจ้าทุกคน ซึ่งแต่ละห้องก็สิมีห้องหมูน้อยนี่หกห้องเนาะจ้า หัวอาหารมีทั้งเบิดสามเป็นหกถังจ้า เพราะว่าสองห้องนี่สิใส่สองถังเนาะ หันหน้าใส่กะใส่กันนะทุกคน แสดงว่าหมูสองห้องที่ติดกันต้องเป็นชุดเดียวกันเท่านั้นจ้า นี่ก็เต็มห้องนึงแล้ว อาทิตย์หน้าถ้าย้ายขึ้นมาอีกก็น่าจะเปิดห้องสองจ้าทุกคน แรกๆก็ลองผิดลองถูก อวยทางนั้นใส่ทางนี้ บ่แม่นทางนี้เป็นทางนั้นติ โจนว่าพอแฮงจบเกียบก็ได้วิธีที่มันลงโตจ้า เพราะว่ามันแผ่นนี่คือมันฟิตแฮงจ้า ต้องใส่แบบใส่ไขควงใหญ่นี่งัดงัดงัดอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็เหยียบแผ่นที่เฮาสิใส่นี่ลงไปเนาะจ้า ค่อยๆเหยียบลงทีละทีละล็อกทีละล็อก คือถ้าเฮาฮู้จังหวะมันนี่ก็คือง่ายอยู่จ้าทุกคน เป็นหยังคือฮู้ว่าติตอนนี้คือบ่ฮู้ว่าติ คือเสร็จจากห้องนี้ก็คือพากันไปใส่ห้องสองก็เลยรู้ระบบมันแล้วจ้าหมู่เจ้าก็ได้เนาะ ช่างก็จะแม่นถิ่มงานไว้ให้หมู่ข่อยเฮ็ดยากนำคัก ย้านแต่กันบ่มีส่วนร่วม พอแต่ใส่แผ่นใหญ่เรียบร้อยแล้วเฮาก็ใส่แผ่นน้อยจ้า ถ้าเฮาใส่ถูกล็อกมันมันก็เหยียบลงกับโลดเด้จ้าทุกคน มันก็ดูง่ายง่ายดอกจ้า พอตอนไปเฮ็ดนะเหี่ยแตกเหี่ยไหลไคย้อยเด้ ผู้จับไขควงนั่นเปียกเบิดเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดูละอันใดก็บ่คักเท่าเพิ่นพู้นเด้นี่ ที่แรกก็ว่าจะไปละจ้า บัดทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใจมาใส่ห้องสองไว้ จั่งใดก็บ่แล้วมือเจ้าของคือเก่าก็เลยต้องมาใส่ไว้จ้า สองคนก็ไม่หวั่น ไปกระเทิงผากเทิงฮ้อนเทิงเอาหน้าแดงหุ่นๆล่ะพี่น้อง ฉีดน้ำคอกหมูแล้วใหม่ หลังจากที่เฮาขายหมูไปเมื่อวานแล้วก็ย้ายหมูเข้าเมื่อวาน ทำความสะอาดอิหยังคือเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยต้องมาฉีดน้ำล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อเนาะจ้าทุกคน ยามเฮ็ดเวียกนี่มันมักแท้เด้เนาะแดดนี่ ไคแน่แต่บ่มีเวียกคืมว่าซั่นนี่พี่น้อง ง่วงเหงาหาวนอน ว่าแต่เฮ็ดเวียกปุ๊บแดดว่าซั่นนี่ พี่น้องเบิ่งคอกหมูหมู่ข่อยเป็นตานอนเล่นคือหยังนี่เด้นี่ บ่ทันใช้งานนี่ โอ้เย็นซ่วยๆพุ่นน่ะอยู่ข้างใน เสร็จแล้วจ้าทุกคน ลงล็อกแก๊บโหลดบัตรสุดท้ายแหม ปล่อยคลิปนี้ลงแล้วก็สิไปหาเฮ็ดเวียกล้างถังน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกันเด้อ